สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Story ของเรานะคะ วันนี้เรามีคดีฆาตกรรมปริศนาของครอบครัวหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ในฤดูใบไม้ร่วงของปี 1980 ซูซาน ชาร์ป และลูกๆทั้ง 5 คนได้ย้ายออกจากคอนเนคติคัต หลังจากที่ซูซานได้หย่ากับเจมส์ ชาร์ป ซึ่งเป็นพ่อของลูกๆและสามีเก่าของเธอ ซูซานย้ายไปอยู่ที่ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนีย ซึ่งพี่ชายของเธอก็อาศัยอยู่ที่นั่นเช่นกัน ซูซานได้เช่าบ้านอยู่ที่ Keddie Resort ซึ่งตั้งอยู่ในเขตชนบทของเซียร่า เนวาดา เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับจอห์น ชีล่า ทีน่า ริก และเร็ก ซึ่งเป็นลูกๆของเธอ ในวันที่ 11 เมษายน ปี 1981 เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง ซูซานและชีล่าลูกสาวของเธอ ได้ขับรถไปส่งลูกชายคนโต และเพื่อนของลูกชายที่ชื่อว่าดาน่า ที่แกเนอร์พาร์ค ควีนซี ซึ่งอยู่ห่างจาก Keddie Resort ไปเพียง 5 ไมล์ และต่อมาในเวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง จอห์นและดาน่าได้โบกรถกลับไปที่ควีนซี โดยพวกเขามีแผนว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนๆที่นั่น โดยในช่วงเวลานี้มีพยานคนหนึ่งเล่าว่าได้แวะรับพวกเขาติดรถมาด้วย และได้ส่งพวกเขาที่งานปาร์ตี้ในควีนซี และในเย็นวันนั้น ชีล่าลูกสาวคนโตของเธอ ก็ตั้งใจจะไปค้างที่บ้านเพื่อน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเธอ ในขณะที่ซูซานและลูกคนอื่นๆ ยังอยู่ที่บ้าน และทำกิจกรรมสนุกสนานร่วมกัน ด้านทีน่า ลูกสาวอีกคนของซูซาน เธอก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนบ้านเช่นกัน และกลับมาในเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ชีล่าพี่สาวคนโต ก็ออกไปที่บ้านเพื่อนบ้านเช่นกัน เช้าวันต่อมา เวลา 7 โมง ชีล่ากลับมาถึงบ้าน และเมื่อเธอเข้าไปในห้องนั่งเล่น ก็ได้พบว่าซูซาน จอห์น และดาน่าเพื่อนของเขาได้กลายเป็นศพไปแล้ว ทั้งสามถูกมัดด้วยเทปกาวและเส้นลวด ทีน่าไม่ได้อยู่ที่บ้าน และเด็กๆอีก3คนคือ ริก เล็ก และจัสติน ซึ่งอยู่ในห้องนอนและไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อย่างใด ชีล่าตกใจมาก เธอจึงรีบวิ่งไปบ้านเพื่อนบ้าน และเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง เพื่อนบ้านได้พาเด็กทั้งสามออกมาจากห้องนอนทางด้านหน้าต่าง ต่อมาตำรวจได้มายังที่เกิดเหตุ พบมีดเปื้อนเลือด2เล่ม และค้อน1อัน ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ โดยพบว่ามีดอันหนึ่งหักครึ่ง เพราะเกิดจากการแทงอย่างรุนแรง จากหลักฐานการกระเด็นของเลือด บ่งชี้ว่าทั้งซูซาน จอห์น และดาน่า ถูกฆาตกรรมในห้องนั่งเล่น ร่างของซูซานนอนตะแคงอยู่ข้างๆโซฟา โดยที่ท่อนล่างของเธอเปลือยเปล่า และมีกางเกงชั้นในถูกยัดไว้ในปากแล้วปิดด้วยเทปกาว เธอถูกแทงที่หน้าอก และลำคอถูกเชือดเป็นรอยลึก ด้านข้างของศีรษะมีรอยประทับของปืนรุ่น เดซี่ 88 BB ทางด้านจอห์นถูกเชือดที่ลำคอ และดาน่าถูกวัตถุแข็งฟาดที่ศีรษะ ทั้งสามศพมีร่องรอยถูกทุบที่ศีรษะเหมือนๆกัน ซึ่งบาดแผลบ่งชี้ว่าน่าจะเกิดจากรอยค้อนทุบ จากการชันสูตรศพบอกว่าพวกเขาทั้งสามคนเสียชีวิตจากบาดแผลที่ถูกมีดแทงและถูกของแข็งทุบที่ศีรษะ ต่อมาชีล่าและเพื่อนบ้านได้เข้าให้การกับตำรวจว่าคืนนั้นพวกเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรจากบ้านหลังที่เกิดเหตุ ทั้งๆที่บ้านก็อยู่ติดกัน แต่คู่สามีภรรยาที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งบอกว่าตอนประมาณ ตีหนึ่งครึ่ง พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องแต่ไม่ชัดเจนนัก จึงไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากบ้านหลังไหน จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุยังพบรอยนิ้วมือของบุคคลปริศนาจากราวบันไดไปจนถึงประตูหลังบ้าน โทรศัพท์บ้านถูกยกออกจากแป้นวางและผ้าม่านถูกปิดไว้ ต่อมาแม่ของจัสตินเพื่อนของริกได้ให้การกับตำรวจว่าเธอพบเสื้อแจ็คเก็ตเปื้อนเลือดของทีน่าอยู่ในห้องใต้ดินของเธอ พร้อมกับส่งมันให้ตำรวจ และมาร์ตินสามีของเธอยังบอกกับตำรวจอีกว่าค้อนของเขาหายไปจากที่บ้าน ทางด้านเพื่อนบ้านคนอื่นๆบอกว่าเห็นรถตู้สีเขียวจอดอยู่ที่หน้าบ้านของครอบครัวชาร์ปในเวลา 3 ทุ่ม บางคนยังบอกอีกว่าเห็นรถเก๋งสีน้ำตาลยางแบนคันหนึ่งจอดอยู่ที่บ้านของครอบครัวชาร์ป แต่รายงานเหล่านี้ไม่ได้รับการยืนยันใดๆ จัสตินซึ่งมาค้างกับครอบครัวชาร์ปในวันนั้น เขาเล่าว่าเขาฝันถึงเหตุการณ์ฆาตกรรม และต่อมาภายหลัง เขาอ้างกับตำรวจว่าเขาได้เห็นตัวฆาตกรที่ลงมือสังหารทั้ง3ศพนี้ ภายหลังเขาได้รับการทดสอบการสะกดจิต เขาอ้างว่าได้ยินเสียงจากห้องนั่งเล่น ในขณะที่กำลังดูทีวีอยู่กับริกและเล็กในห้องนอน เมื่อเดินออกมาดู เขาเห็นซูซานอยู่กับชายสองคน คนแรกไว้หนวด ผมสั้นส่วนอีกคนผมยาว ทั้งสองคนใส่แว่นกันแดดสีดำ ต่อมาจอห์นและดาน่าได้เข้ามาในห้องนั่งเล่น และเกิดการโต้เถียงกับชายแปลกหน้าทั้งสองอย่างดุเดือด และเกิดการต่อสู้กันขึ้น หลังจากนั้นทีน่าก็ได้เดินเข้ามา และถูกชายคนหนึ่งพาตัวออกไปจากประตูหลังบ้าน จากการบอกเล่าภายใต้การสะกดจิตของจัสติน ภาพสเก็ตของผู้ต้องสงสัยได้ถูกร่างขึ้นมา ทางตำรวจสันนิษฐานว่าคนแรกน่าจะสูงราว 180 เซนติเมตร ส่วนอีกคนน่าจะสูงประมาณ 188 เซนติเมตร โดยทั้งคู่สวมแว่นกันแดดกรอบสีทอง ข่าวลือที่ว่าซูซานถูกฆาตกรรม เพราะเรื่องยาเสพติดถูกตัดออกไป เนื่องจากไม่พบยาเสพติดหรืออุปกรณ์เสพยาใดๆอยู่ที่บ้านของเธอ ทางตำรวจได้ทำการสอบสวนผู้ต้องสงสัยมากมาย แต่ไม่มีผู้ต้องสงสัยคนใดที่มีส่วนในคดีฆาตกรรมครั้งนี้ ทางด้านทีน่า ทางตำรวจเชื่อว่าเธอถูกลักพาตัว เจ้าหน้าที่ได้ออกตามหาเธอในรัศมี 5 ไมล์บริเวณบ้านของพวกเขา แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะตำรวจไม่พบร่องรอยใดๆของทีน่าเลย จนในปี 1984 3 ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญ คนเก็บของเก่าได้ขุดพบกะโหลกศีรษะของมนุษย์ ในเขตบัตเคาน์ตี้ซึ่งอยู่ห่างจาก Keddie Resort เพียง 29 ไมล์ และต่อมาได้รับการยืนยันว่าเป็นของทีน่าชาร์ปที่หายตัวไป และในเดือนมิถุนายนปีเดียวกันนั่นเอง ตำรวจก็ได้พบหลักฐานเพิ่มเติมในบริเวณนั้นคือเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน กางเกงยีนลีวาย และผ้าห่ม ต่อมาในปี 2008 ได้มีการถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับฆาตกรรมโหดครั้งนี้ โดยมาริลิน สมาร์ท อ้างว่าเธอสงสัยว่าสามีของเธอและเพื่อนของเขาคือ จอห์น บูเบต น่าจะเป็นฆาตกร เพราะคืนนั้นตอนตีสอง เธอตื่นขึ้นมาและพบว่าสามีของเธอและบูเบตกำลังเผาบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเตาฟืน แต่นายอำเภอโทมัส ได้กล่าวกับสื่อว่าเขาได้ทำการสอบสวนมาร์ตินและได้ตรวจสอบลายนิ้วมือของเขา และพบว่ามาร์ตินไม่ใช่ฆาตกร ในสารคดีกล่าวว่า หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมเพียงไม่กี่วัน มาร์ตินสมาร์ทได้ออกจาก Keddie Resort และเขาได้ขับรถไปที่เรโน เนวาดา จากนั้นเขาได้ส่งจดหมายมาหามาริลีน โดยข้อความในจดหมายบอกว่า ฉันจ่ายค่าความรักของเธอแล้ว และซื้อมันด้วย4ชีวิต และในตอนนั้น จดหมายฉบับนี้ก็ไม่ได้รับความสนใจใดๆ ต่อมาในปี 2018 นักสืบแกมเบิร์กได้นำร่องรอย DNA จากเทปกาวที่ใช้มัดมือและปิดปากเหยื่อ ไปตรวจสอบ และพบว่าอาจมีฆาตกรมากถึง 6 คนในเหตุการณ์นี้ ฆาตกรน่าจะสวมถุงมือและไม่ได้ทิ้งเส้นผมหรือรอยเลือดเอาไว้ นั่นหมายความว่าฆาตกรอาจจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ในการก่อคดีฆาตกรรมครั้งนี้ และเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้ได้ทำให้ชาวบ้านใน Keddie เกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ทำให้ทางอำเภอพยายามที่จะจับฆาตกรให้ได้เร็วที่สุด แต่ในปัจจุบันนอกจากค้อนที่พบในเขต Keddie ในปี 2016 แล้ว แกมเบิร์กก็ไม่ได้พบหลักฐานอะไรเพิ่มเติม แต่นักสืบคนนี้ก็ยังมุ่งมั่นที่จะค้นหาฆาตกรตัวจริงต่อไป